ดูไว้โอ้โห combo นี่สามพันหกสามพันหกร้อยกูต้องสามหกแล้วปะคือสามหกเยอะมาก combo นี้จัดไปอีพันหกทุกคนค่ะ เอาดีแน่ใจว่า bet สามสิบ สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกมมาจองเวสองนั่นเองนะเพื่อนๆนะกับทุนแปดร้อยแปดสิบบาทวันนี้นะคะทุนเกือบพันแบบนี้นะคะเราจะมาเดิน bet เยอะๆเลยสัก bet สามสิบก็เยอะไป <laughs> สัก bet ยี่สิบบาทนะคะมามาดูกันว่าวันนี้นะคะเป็นยังไงสำหรับมาจองเวนะคะเรื่องยามงามดีหรือเปล่า อุ๊ยยังถือว่ามาแบบมาดีอยู่นะอู้มาค่ะสวัสดีมาสวย เออทุกคนโอ้โหได้ห้าขีดไปแบบนี้สวยเลย combo นี่หกร้อยจ้าถือว่าเป็น bet ยี่สิบที่มาครั้งแรกแล้วแบบโปงปังแบบนี้นะคะ สวยๆไปนะเปิดเริ่มมาก่อนเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะ ไปจ้า เกมนี้ scatter สามตัวในงานเข้าฟรีเกมนะเพื่อนๆค่ะ หลายๆคนคงเห็นแล้วแหละเพราะว่าเล่นอยู่แค่สองเกมนี้นะ ไปจ้ะ มาหน่อยโอ้โห เอาดี โอ้โห เสียดายเลยอ่ะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาต auto หน่อยละกันนะทุกคนนะไม่ค่อยแตกเลยนะคะ พักมือกด กดไม่แตกกดทำไม นะ ไปจ้าเออ เออสวยทุกคนห้าแถวห้าแถวโอ้โหไม่มา สวยจ้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม เออสวยจ้า combo นี้วายมาคู่แถวสองกับแถวสามกินเรียบไปสิบแปดบาทค่อยๆเก็บสะสมมาตัวนี้ตัวแพงโอ้โหไปไม่ถึงนะคะ ไปจ้ะ ดู bet สิบบาทแบบ bet นี้รู้สึกว่าแบบ มันกำลังจะมาแล้วนะแต่ว่านะ มันกำลังจะมาแล้วนะโอ้โห ขอเนี้ยไปสัก bet สามสิบหน่อยแล้วกันทุกคน bet ยี่สิบมันดูแตกไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ ไปโบบาซัมเบะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นมา ลุ้นมาลุ้นมา อุ้ย อีกตัวเดียว โอ้มาเรียบร้อยทุกคนค่ะโอ้มาช้าๆแบบนี้มาแน่นอน มาจาก bet สามสิบ มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับ scatter นะคะ เอาเรื่องหรือเปล่าอะไรงี้นะคะเออสวย ไปจ้ะ อือหือ ขอหน่อยก็ไม่ได้ทำไมมันเงียบๆอุ้ย ไม่เงียบนะแม่ไม่เงียบนะแม่ดูไว้ ดูไว้โอ้โห combo นี่สามพันหกสามพันหกร้อยกูต้องซื้อสามหกแล้วปะคือสามหกเยอะมาก combo นี้จัดไปอีพันหกทุกคนค่ะเอาดีแน่ใจว่า bet สามสิบทุกคนดูดิแต่เกือบหมื่นน่ะหกพันกว่าเลยอะ หกพันสองร้อยสี่สิบหกบาทจ้ะทุกคนค่ะอู้เราเริ่มมาจากทุนน้อยๆนะคะเราก็จะต้องเดิน bet แบบนี้แหละสิบยี่สิบสามสิบเป็นพื้นฐานนะคะแต่ bet สามสิบเนี่ยบางเกมเล่นดีๆขึ้นหลักหมื่นได้เลยนะจ๊ะ อู้ใครมีความฝันอยากแตกหมื่นบ้างก่อนหน้านี้นะคะตอนเล่นแบบ bet บาทสองบาทเนี่ยคือความฝันอยากแตกหลักพันพอหลักพันอยากแตกหลักหมื่นโอ้โหพอหลักหมื่นอะ หลักแสนจ้ะแม่โอ้โหกำไรเน้นๆนะเนาะมันอยู่ที่โชคด้วยของแบบนี้นะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นตามนะคะแต่ว่าโอ้โหมันมีมาตั้งแต่สมัยแบบบุกเบิกเลยนะสำหรับอ่าเรื่องของการพนันนะหกพันห้าร้อยสี่บาทจ้ะ เออ bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะทุกคนนะมาจัดไปนะโอ้โหมาสวยมาก สวยมากแม่โอ้โหดูดิ โอ้โหจังหวะนี้มาดิ โอ้โหก้อนโตมา ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้าพอแบบ bet ห้าสิบเท่านั้นแหละโอ้โหมาคนเอาเรื่องเลย นะ ไปจ้ะ โอ้ทุกคนถ้ายังถ้าหมดสามพันห้านี่ไม่เล่นแล้วนะถอนเลยถอนได้ถอนนะทุกคน พอเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นโอ้แต่น้อยเหลือเกินนะอู้เล่นตั้ง bet ห้าสิบตะกี้จะจะแตกสองหมื่นนะกำลังสวยนะกำลังสวยเลยอู้มาจ้ะจังหวะนี้ว่าไง combo มาดีแล้วไงตัวแพงทั้งนั้น อืมพันห้าทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทได้แล้วทุกคนค่ะโอ้โหหลักหมื่นก็ได้แล้วไม่ถึงสองหมื่นก็เดี๋ยวมันจะหมดดากเอาซะก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย